ไปไหนล่ะเขาเดินเข้าบ้านยายเลยนะตาอ้วน ดูค่ะ ไปทำอะไรนั่น โอ้เดินเข้าเองเลยนะนั่นนั่นประตูประตูเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวติดพุงติดพุงออกมาก่อนเปิดประตูใหม่เปิดประตูใหม่โอ้โหหนูก็ว่าหนูสลิมนะเอวยี่สิบสองอ่ะแม่แม่ เออเฮ้ยมาถึงเดินเข้าเองเลยค่ะแม่แม่เขารู้นะคะไปไปทีนี้เข้าได้แล้ว งาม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  งามดูตาดูตาหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้โหคุณยายได้ผลไม้ให้เต็มถาดเลยค่ะวันนี้โอ้โหทำไมมันถูกใจขนาดนี้โอ้โห โอ้โหเข่าอ่อนเลยค่ะคุณยายขอบพระคุณคุณยายที่เมตตานะคะ แตงโมเทงตะกร้าเลยชุ่มฉ่ำจริงๆมันดีใจเหลือเกินว้าว สวัสดีค่ะโอ้ยเสียงไม่ออกนะคะแม่แม่ค่ะเต็มไปด้วยกล้วยและก็หญ้าค่ะ <laughs> ไปค่ะสวัสดียามเช้าวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เช้านี้ค่ะพาลูกนางออกเดินเที่ยวค่ะแม่แม่เดินแต่เช้าเลยนะคะตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าค่ะ ให้เขาได้ยืดเส้นยืดสายรับอากาศดีๆยามเช้าที่แสนจะร้อนอบอ้าว <laughs> สรุปมันดีไหมเนาะน้องนิก เช้านี้ยังไม่ได้อาบน้ำให้น้องนางนะคะแม่แม่ ประสบภัยอีกแล้วค่ะน้ำไม่ไหลอีกแล้วนะคะ <laughs> เออน้ำไม่ไหลอีกแล้วค่ะน้ำในถังก็ถามว่ามีไหมมีนะคะถังที่เก็บน้ำแต่ว่าก็เอาไว้ให้ลูกๆดื่มเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้ำจะมาอีกเวลาไหนนะคะน้ำของส่วนกลางนะคะที่ไม่ไหลเนาะ อ่าแต่แต่ถังเก็บน้ำบ้านเราเนี่ยมีน้ำนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า จะมาเวลาไหนถ้าใช้น้ำอาบหมดก็ไม่มีน้ำดื่มนะคะ <laughs> บางทีน้ำมาตอนเย็นกว่าจะถึงเย็นเนาะอากาศร้อนเด็กๆก็ดื่มน้ำกันเยอะนะคะ อ่าเราไปกันต่อค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยค่ะแม่แม่ อุยอายอุยอายไปเดินเที่ยวกัน สองสามวันก่อนได้เดินเที่ยวทางอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ วันนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านอีกค่ะ เส้นทางเก่าเส้นทางประจำ ก็จะมีเท่านี้ละค่ะแม่แม่พาเขาเดินสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ หลากหลายเส้นทางให้เขาได้ คุ้นชินกับทุกเส้นทางเนาะ แต่เส้นทางนี้ก็เดินมาตั้งแต่มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะขาโจแล้วตอนนี้ ตอนนี้เป็นขาโจแล้วนะคะ <laughs> ไปกันเลย แต่พูดถึงอากาศก็ยังไม่อบอ้าวเท่าไหร่นะคะด้วยความที่แดดยังไม่ออกหรือเปล่า เนาะน้องนาง ไปกันเถอะเราเขาเคยได้กินตรงนี้ไงมีต้นโพใช่ไหม เออ ตรงนี้มันจะมีต้นโพค่ะแม่แม่นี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 ่ นี่ต้นโพ <laughs> ปะปะปะ เออพอหักต้นโพให้กินด้วย เออหนึ่งสอง หนึ่งสองกินไหมงับ <laughs> เขาจำได้นะคะตรงไหนที่เขาเคยได้กินเนี่ยเขาจะเลี้ยวเลยนะคะเขาจะเลี้ยวเลย อย่างร้านคุณยายเนี่ยไม่ต้องนับหนึ่งสองสามนะคะ <laughs> เลี้ยวเองอัตโนมัติเลยค่ะ นี่ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆ ตอนนี้จะยังไม่ค่อยมีพี่น้องช้างเดินสวนกันค่ะ เพราะว่ามันเช้ามากนะคะ มันหกโมงเลย ถ้าเขาจะเดินสวนกันก็นู่นแหละค่ะ ช่วงก่อนไปทำงานนู่นแหละค่ะ เจ็ดโมงแปดโมง ไปไหนล่ะ เขาเดินเข้าบ้านยายเลยเด้นั่นตาอ้วน <laughs> ดูค่ะ ไปทำอะไรนั่น โอ้เดินเข้าเองเลยนะ <laughs> นั่นนั่นประตูประตูเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดพุงติดพุงออกมาก่อนเปิดประตูใหม่เปิดประตูใหม่โอ้โหหนูก็ว่าหนูสลิมนะเอวยี่สิบสองอ่ะแม่แม่ <laughs> เออเฮ้ยมาถึงเดินเข้าเองเลยค่ะแม่แม่เขารู้นะคะ ป่าป่าทีนี้เข้าได้แล้ว เออ จะมาว่าเข้าไม่ได้ยังไงเขาตัวแค่นี้เองนะคะโอ้ย บ้าหรือเปล่า เออ เป็นยังไง เธอได้ได้กินข้าวบ้านคุณยายค่ะ เออเฮอ อืมกินกล้วยคอยก่อนก็ได้ค่ะคุณยาย อืม โอ้โหไหนดูสิ โอ้โอ้ <laughs> ได้กินข้าวด้วย
ลองไอ้เชี่ยติดดุ้งเหรอ
หนึ่งสองหนึ่งสอง งาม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  โอ้ยอร่อยอร่อยถูกใจนะคะ งำ อื้อหือดูตาดูตาหนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้โห ไปกันเลยจ้า ปูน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  อุ้ยรถคันใหญ่เขามาทำอะไร ปกติกลัวนะคะวิ่งหนีเลยแต่ว่าตอนนี้เป็นคนเก่งแล้วค่ะไม่กลัวแล้ว <laughs> ดูค่ะอัตโนมัติเลย เรามาสายค่ะ มาไม่ทัน <laughs> โอ้ยดูกราบขอ ถ้าไม่ได้กินเนี่ยไม่ยอมลุกนะคะ <laughs> คือลุงหมั่นเคี้ยวอ้วนเหลือเกินนะคะเขาว่าเด็กน้อยคนนี้อ้วนเหลือเกิน โอ้ คุณยายได้แตงโมโอ้โห โอ้ คุณยายได้ผลไม้ให้เต็มถาดเลยค่ะวันนี้ โอ้โหทำไมมันถูกใจขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหเข่าอ่อนเลยค่ะคุณยายขอบพระคุณคุณยายที่เมตตานะคะอือหือแตงโมทั้งตะกร้าเลยชุ่มฉ่ำจริงๆมันดีใจเหลือเกินว้าว เฮ้ยงำ หนึ่งสองสามงำอือหือ ดูตาดูตา
ถาดหนึ่งหมดแล้ว
ดูตาถาดหนึ่งหมดแล้วทำไมมันจิ๊บจ้อยเหลือเกินค่ะยังไม่ถึงเอ่อเข้าคอเลย <laughs> อร่อยเลยใช่ไหมคะลูก ว้าวเหลืออีกลูกนึงยายบอกว่าเหลืออีกลูกนึงโอ้โห Amazing มาก กินข้าวเสร็จแล้วก็มาตบท้ายด้วยของหวานนะคะแตงโมฉ่ำๆโอ้ เด็กคนนี้ทำไมเก่งจังเลย ตื่นเช้ามาได้กินแต่ของอร่อยนะคะ หนึ่งสองสาม งำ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  โอเคค่ะ คุณยายซื้อไข่ไก่ด้วยค่ะ หกฟองค่ะ โอ้ยแสงแรงเกินไป น้องนางใจเย็นน้องนางรอข้างนอกก็ได้ลูก น้องนางรอข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวกัน อ่า ไหนๆวันนี้ก็อิ่มแล้วเนาะแม่แม่ขาก็เดินทางกลับกันค่ะ ไม่อิ่มไม่กลับนะคะ สโลแกนบ้านเรา
ดูพื้นที่
เช้านี้เราจะไปทำไข่เจียวกันค่ะแม่แม่นี่
สถานที่นะครับที่จะ
ไป กลับบ้านกลับบ้าน
จัดงานนะครับ
<laughs> จะเหลไปบ้านยายอีกแล้วทีนี้
นะครับก็ ขอเชิญ
ตอนเย็นเดี๋ยวกินข้าวกันใหม่ คือ
ช่วงเช้า
ตอนเช้าเนี่ย
ทานข้าวเสร็จ
ข้าวจะหุงใหม่แล้วจะหอมเนาะแม่แม่เขารู้นะคะ น้องนางเนี่ยเขารู้เลย เพราะว่า น้องนิกอ่ะจะให้เขากินข้าวตอนเช้าแบบแทบทุกวันเลยก็ว่าได้ค่ะ ข้าวสุกใหม่ๆเนาะแต่ว่าไม่ได้ให้กินทั้งร้อนๆนะคะ ก็ไว้ให้แบบว่าอุ่นๆในอุณหภูมิที่เขากินได้ เขาก็จะจำจะรู้เลยยิ่งแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวเนี่ย ไม่รู้ทำไมเขารู้กว่า รู้มากเลยนะคะข้าวเหนียว กลิ่นหอมเวลาร้าน ไอ้ไก่ย่างคุณยายเขาผ่านนะคะ นี่เห็นไหมแม่แม่ดูค่ะจำนะคะ ว่าตรงเนี้ยมีต้น ต้นโพนะคะ อืม โอ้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  นั่งแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วสนใจหน่อย สนใจพ่อจ๋าหน่อย แล้วเป็นอะไรอ่ะโกหกกันหรือเปล่าไม่สน <laughs> เดี๋ยวนี้เขาฉลาดแล้วมาโกหกกันไม่ได้ เออกินใบมะม่วงดีกว่า ไม่ได้สน อืมแต่ก็ยังมีเยื่อใยนะโอ้พ่อจ๋า โอ้ยไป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 ช่วยเหลือด้วยช่วยเหลือพ่อจ๋าด้วยเออช่วยเหลือช่วยเหลือไปค่ะโอ้ยบทจะน่ารักก็น่ารักนะคะ บทจะเป็นแมวเหมียวเนี่ยโอ้ยแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันเลยค่ะ อ่ะขอพ่อจ๋าขึ้นหน่อยหนึ่งสองงับ <laughs> งับ <laughs> ไม่ได้หัดขี่หลายวันแล้วค่ะแม่แม่ไปกันค่ะ เพราะว่าหัดเดินข้างล่างซะส่วนใหญ่นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้หัดขี่ อันนี้ก็ขี่ไปหน่อยสักสามสิบเมตรนะคะ ไปค่ะ น้องนางเนี่ยโตใน เอ่ออายุที่หัดขี่บนหลังได้แล้วนะคะ อาจจะช้ากว่าเพื่อนเขาด้วยซ้ำช่วงเข้าโรงเรียนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เชื่อว่าแม่ๆ ก็ได้เห็นถึง พัฒนาการนะคะของลูก ในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ จากที่ใครก็ขี่ไม่ได้ <laughs> จูงไม่ได้เลยนะคะตอนมาแรกๆเนาะ ตอนนี้เขาก็ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไปหาไปมาหาสู่กับเพื่อนได้แล้วนะคะ ปูนปูนปูน เออพี่ด็อก <laughs> เดินผ่านพี่ด็อกก็ไม่อาละวาดแล้วค่ะ <laughs> ปกติเนี่ย <laughs> ไล่กันเลยนะคะ เก่งมาก โอ้โห วันนี้ทำไมเป็นคนเก่งจังเลย ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆ ส่งสายตาปิ๊งปิ๊ง เอออุ้ย ก็เป็นคนเก่งแล้วเนาะพ่อจ๋า เออใครมาว่าลูกแม่ไม่เก่งไม่ยอมนะคะทีนี้ อืมไปกันเลย อากาศยามเช้าที่แสนสดใสหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า หรือว่าร้อน แต่พ่อจ๋าเนี่ย น้ำมันไหลแต่เช้าเลยค่ะรุนแรงมาก ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่ตกมันเนาะ สงสารนะคะช่วงนี้ช่วงเอ่อเมษาเนี่ยร้อนมากพ่อแสนสุขเนี่ย ตกมันช่วงนี้เนี่ยโอ้ย มันเครียดมากเลยนะคะแม่แม่มันร้อนมาก แต่ถ้าตกมันหน้าหนาวเรายังว่าเย็นๆหน่อยนะคะนี่ตกมันหน้าร้อนอะ่ะ คือร้อนก็ร้อนแล้วแหละ แล้วยิ่งมาตกมันอีกปวดหัวปวดขมับอีกนะคะมันก็ไม่ไหวเนาะก็เป็นกำลังใจให้พ่อแสนสุขด้วยนะคะ อืม โอเคเก่ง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 ดูค่ะ ไอ้น้ำมันไหลอาบแก้มเลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะแม่ๆวันนี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน วิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ